รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดรสุรชัย ศิริไกรรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานั้นถ้าติดตามรายการเราจีนสหรัฐ นั่นทะเลาะกันไม่เลิกนะครับยิ่งใกล้เลือกตั้งของสมัยที่สองของทรัมป์นี่ยิ่งหนักหนาสาหัสขึ้นนะครับสักครู่กลับมาติดตามเรื่องนี้ครับกับอาจารย์สุรชัยครับ
The American settlement was started in seventeenth and eighteenth century, and that laid the base for establishment of the economy of United States.
เอาละครับไปพบกับท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกรกันครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ จีนสหรัฐเราเห็นนะว่าทะเลาะกันมาตั้งแต่ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งนะฮะ
ครับ
อ่ะ สองพันสิบแปดมาฮะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
สี่ปีถึงสองศูนย์ปีนี้สิบห้า
ก็ก็ มีเรื่องทะเลาะมากับจีนมาตลอดนะอาจารย์นะ
ครับ
ที่ว่าจะทวงเรื่องของฐานทัพฐานการผลิตต่างๆให้ทุกอย่างมาผลิตที่จีนไอ้มาประดิษฐ์ที่
สหรัฐ
ที่จีนโยกมาที่สหรัฐนะรวมถึงกำแพงภาษีต่างๆแล้วก็ทวงคืนเรื่องของ เอ่อเรื่องของ trade imbalance นะระหว่างจีนกับสหรัฐ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญนะครับที่สหรัฐที่จีนได้ได้เป็นบวกอยู่ได้เป็นต่ออยู่ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการสำรวจครับ หลังจากที่ต้องบอกว่าทรัมป์ พูดไปเรื่อยๆเนี่ย จนท้ายที่สุดเนี่ยมีการสำรวจแล้วคนสหรัฐเนี่ยไม่ชอบจีนสัก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อาจารย์นะและทุกวันนี้ทรัมป์ก็ยังทำงั้นต่ออาจารย์นะ ไม่เป็นว่าว่าจะเป็นโคโรนาไวรัสที่บอกเป็น Chinese virus หรือว่าทุกอย่างที่บอกว่าเป็น negative กับจีนหมด อ่ะ มันยังไงอาจารย์ฮะ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
เออ
ว่าการที่คุณจะพูดใครให้ใครฟังสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
เออ
คุณต้องพูดซ้ำๆ
เออ
โกหกซ้ำๆโกหกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคนจะเชื่อไปเอง
จนเชื่อไปเลย
<laughs> ครับ อันนี้เขาพูดกันมานานแล้วครับ
<laughs> มีหน้า มีหน้านักข่าวนักข่าวสหรัฐพูดแบบไม่ไว้หน้าเลยนะ
ครับ นั่นนะสิ
ว่าเป็น such a big liar
เออ
เอออ่ะต่อได้ไงครับอาจารย์นะ
ครับ คือเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าประเด็นเหล่านี้นะครับผมจะเราจะเห็นนะว่าประชาชนเนี่ยถ้าโซไปเนี่ยอาจจะเชื่ออย่างนั้นแต่นักวิชาการ
อืม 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 อืม
หรือพวก คนที่มีความรู้สนใจเรื่องต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม
นะเขาก็จะมองว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยผิดพลาดอย่างร้ายแรง
อืมอืม
นะแล้วอเมริกาเนี่ยควรจะต้องแก้ไขแล้ว
อืม
นะฮะประเด็นแล้วก็ซึ่งมีหลายหลายเรื่องเลยนะครับ
อืม
นะที่ที่เราเห็นว่าทรัมป์เนี่ยทำผิดพลาดหมด
ครับ
นะตั้งแต่เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ
อืม
นะฮะนโยบายการเมืองที่จะต้องการเห็นไหมเราเห็นว่าทรัมป์เนี่ยนะครับจะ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 ถอนตัวออกมาเรียกให้ประเทศยุโรปเนี่ยปกป้องตัวเองสหรัฐจะไม่ช่วยเหลืออะไรถอนตัวจากบทบาทองค์การระหว่างประเทศ
อืม อะไรๆก็จะเรียกทุกทั่วโลกมาลงขัน
หลายอย่างเลยเรียกหมดเลย อ่านะฮะครับครับนะฮะรวมทั้งมองว่าจีนเนี่ยเป็นคู่แข่งของสหรัฐหรือเป็นศัตรูของสหรัฐ
ให้ทัดเทียมกัน เออ
นะฮะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาคิดว่ามันมันผิดนะฮะเราจะเห็นว่านักวิชาการของของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการของมหาวิทยาลัยชั้นนำเนี่ย เขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยควรจะต้องถึงเวลาที่จะยอมรับได้แล้วยอมรับนะฮะคือเขาบอกทรัมป์เนี่ยต้องยอมรับแล้วคนอเมริกันก็ควรจะต้องยอมรับด้วยว่า
เปลี่ยนตัวผู้นำแล้ว
ยุคที่อเมริกันรุ่งโรจน์ที่สุดนะฮะเป็นเจ้าโลกเนี่ยมันยุติลงแล้ว
เออ เออ
นะครับเพราะว่าจีนเขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
นะรวมทั้งการเมืองเขาขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม อืม
จนกระทั่งสามารถที่จะแข่งขันได้
อืม
และจริงๆคุณคุณควรจะตระหนักนะ
อืม
สหรัฐคุณมีประชากรสามร้อยล้าน
เออ
จีนมี หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพันสี่ร้อย
เออ
ล้าน
เออ
นะฮะ
สี่เท่าอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณพัฒนาเศรษฐกิจสมมุติว่าปีปีละ
สี่จุดห้าเท่าเออ
สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะนะฮะ
เออเออ
แต่จีนเนี่ยเขาคุณต้องคูณด้วยสี่นะครับ
เออ
เห็นแล้วเพราะประชากรเนี่ยเขามากแรงงานเขามากกว่าเขาไม่ใช่เขาต้องไปเร็วกว่าแน่นอนเพราะประชากรเขามากกว่ามหาศาล
เออ เออ เออ
นะ
คุณจะไปรักษาแชมป์อยู่ตลอดเวลา
ใช่เป็นไปไม่ได้
มันต้องปล่อยโอกาสคนอื่นแล้ว
ใช่
เราร่วมมือกันดีกว่า
ใช่
เอออ่านแล้วไงต่อ
เพราะฉะนั้นคือสำคัญก็คือว่าเพราะฉะนั้นนักวิชาการของอเมริกันเองเนี่ยฮะเขาเขาถึงบอกว่าสหรัฐควรจะต้องยอมรับแล้วว่า
ครับ อืม
ไอ้ยุคที่อเมริกาเป็นเจ้าโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาถึงปัจจุบันเจ็ดสิบปีเนี่ย
อืม อืม
มันมันยุติแล้ว
อืมอืม
ทรัมป์คุณควรจะเลิกคิดเรื่องนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คือคือคือต้องยอมรับความจริง
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับความจริงเนี่ยคุณก็จะมาหันมาถึงมองมามองแนวใหม่ว่าเสร็จแล้วต่อไปนี้
เออ
สหรัฐจะอยู่ร่วมกับโลกต่างๆประประเทศต่างๆเนี่ยอย่างสันติได้อย่างไร
ครับ เออ
ซึ่งนักวิชาการเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ โลกเนี่ยมันได้เปลี่ยนระบบเป็นหลายขั้วไปนานแล้วแต่ทรัมป์เนี่ยก็ยังคิดฝันหวานอยู่ว่าโอ้อเมริกาคือเจ้าโลกอเมริกาคือผู้นำอะไรต่ออะไรอยู่ทรัมป์เนี่ยนะคิดผิด
อืม
<laughs> เข้าใจผิดเขา
คือคิดตั้งแต่สมัยตัวเองเป็นเด็กแล้วก็ยังมองอย่างนั้นอยู่
ใช่ อ่าอ่า
โดยที่ไม่ไม่มองเรียกว่าไม่มอง outside in จากข้างนอกเข้ามาบ้าง
ครับคือไม่ไม่เข้าใจ
คือคนยุคนี้เขาเป็นยังไงกันอยู่เขาพัฒนาไปยังไง
อาจจะเป็นเพราะตัวแกเองไม่มีความรู้ก็ได้ <laughs> แกโตมาจากนักธุรกิจนะฮะขายขายขายที่ที่ดินเพราะไม่ร่ำรวยแกไม่มีความรู้ในในเรื่องการเมืองต่างประเทศนโยบายต่างประเทศ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> เออ พ่อแม่ร่ำรวยอยู่แล้วใช่ไหม เออ เออ เออเออ
นะฮะเพราะฉะนั้นนักนักวิชาการต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าจุดที่อเมริกาเป็นเจ้าโลกเนี่ยมันผ่านพ้นมาอย่างน้อยที่สุดนะนะตั้งแต่ปีสองศูนย์
อืม
สองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ยอเมริกาเนี่ยหมดแล้วครับ
อืม
ในเรื่องเศรษฐกิจเพราะทั้งจีนและประเทศต่างๆเนี่ยเขาฟื้นตัวเข้ามาหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอเมริกาควรจะต้องยอมรับอันแรกเลย
อืม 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 อืม
นะคือว่าตอนนี้โลกได้เปลี่ยนเป็นระบบหลายขั้วอำนาจ
อืม
ถ้าคุณยอมรับอันนี้ได้นะ
เออ
คุณก็จะคิดที่จะร่วมมือแต่ไม่ใช่คิดที่แข่งขัน
เออ เออ
แล้วคุณเราจะเห็นนโยบายของทรัมป์เนี่ย
คิดที่จะบีบไปเที่ยวโน้นประเทศนี้ต้องทำตามฉัน
ใช่ก็เพราะยังคิดว่าฉันจะต้องเป็นเจ้าโลกอยู่
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทรัมป์เนี่ยนะดำเนินนโยบายนะอ้าวใครได้เปรียบอยู่การค้าฉันฉันจะกีดกันทางการค้าเห็นไหมนะฮะแล้วก็
เออ อืมใช้ยุทธวิธีทุกทุกวิธี
ทุกวิธีทางซึ่งมันผิด
แสดงว่าต้องเปลี่ยน mindset ผู้นำเท่านั้นเอง
ความคิด mindset หมดเลย
โอ้
ต้องเปลี่ยน mindset คือคุณ
ถ้าถ้าเปลี่ยนตรงนั้นก็ทุกอย่างโลกมันจะสบายเลยนะสงบสุขเลยนะ
จบ ใช่ ใช่ไอความขัดแย้งความตึงเครียดปัญหาต่างๆมันจะจบ
แล้วก็ มันจะเกิด collaboration ขึ้นความร่วมมือ
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ ที่หัวสมองของทรัมป์นะที่เข้าใจสถานการณ์เนี่ยผิดพลาดบิดเบือนแล้วก็พยายามจะฝืนไงต้องกะ
อืม แต่ปัจจุบันนี้มันจะมันคงจะยากแล้วนะผมว่าเปลี่ยนเนี่ย
ก็ก็คือ
เปลี่ยน mindset ของผู้นำสหรัฐเนี่ยคงจะยากแล้วนะ
ก็ก็ ก็ก็มีทางเดียวนะครับก็คืออย่าเลือกเขามาเป็นต่อ <laughs> ถ้าคุณเลือกเอาคนอเมริกันเลือก
ผม
ประธานาธิบดีในสมัยที่สองเนี่ย
ก็อาจารย์เห็นเนี่ยเขาทะเลาะตั้งแต่เขารับตำแหน่ง สองพันสิบเจ็ดอะจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ใช่ นะ
เขาก็ยังด่าจีนอยู่อะ
ก็ก็เขายังเข้าใจผิดอยู่อย่างนั้นนะเดียวนะฮะ
เออ แต่เขาก็มองอย่างนี้อาจารย์นะไม่รู้จริงหรือเปล่าเขามองว่าการที่ทะเลาะจากจีนเนี่ยเขาได้คะแนนเพราะคนหลายคนที่ไม่ชอบจีนเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์เขาก็หวังจะ คะแนนสวิงจากตรงนั้นมา
ใช่
โดยเฉพาะทางมิดเวสต์อ่ะ อันนั้นหรือเปล่าเขาก็เลยต้องแสดงบทตรงนี้ต่อไป ทั้งที่ลึกๆเขาอาจจะยอมรับก็ได้นะอันนี้นี่เราเราเราคุยกันเฉยๆอาจารย์นะ
แต่ถ้า แต่ผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะทรัมป์เขาเก่งอยู่อย่างหนึ่งเขารู้ว่าถ้าคุณพูดเท็จพูดอะไรซ้ำๆไปทุกวันทุกวันเนี่ยคนจะเชื่อไปเอง
เออ เออ คนจะเชื่อไปเอง
นะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คาถาชีวิต ของ อาทิตย์นี้คือการเถียง การทะเลาะ จะไม่มีอะไรดีขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับว่าเราเนี่ย กับ partner กับเพื่อนร่วมงาน มาเถียงมาทะเลาะกันนะครับโดยไม่หาทางออก แล้วใช้อารมณ์ ตรงนั้นไม่มีประโยชน์ครับ การเถียงกัน การหาลู่ทางออกนะอันนั้นเป็นทางแก้ นะฮะแต่ไอ้การเถียงกันแล้วไม่มีอะไรเอ่ยนะฮะทะเลาะกันด้วยอารมณ์ นะครับแล้วก็ มาต่อว่ากันเพราะความขัดแย้ง ตรงนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาถกเถียงไม่ใช่มาทะเลาะกัน เพื่อจะนำไปสู่หา ลู่ทาง ทางออก ความคิดที่ดีขึ้น อันนั้นนะครับจะเป็นการแก้ปัญหา หลายๆคน ไม่ชอบกันหมั่นไส้กันนะครับแล้วก็ หลายๆคนนั้นมีความรู้สึกนะอิจฉาริษยากัน จะหาเรื่องกันแต่อย่างเดียว อันนั้นไม่มีทำอะไรให้ดีขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้สังคมเรานั้น อยู่ในขั้นตอนแบบนั้น สังคมเรานั้นเราจะถกเถียงกันไม่เป็นไรแต่อย่าทะเลาะกันครับ การทะเลาะเบาะแว้งกันนำไปสู่การทำร้ายกันไม่มีอะไรที่ทำให้ดีขึ้นนั่นเอง ผมอยากจะเสนอนะครับว่าคนไทยเราวันนี้ เราถกเถียงกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์แต่เราไม่ควรจะทะเลาะเบาะแว้งกัน เราไม่ควรจะสาดโคลนเข้าหากัน อันนั้นเนี่ยคือความเสื่อมถอยของสังคมครับ วันนี้ ปัญหาของเรา ทุกคน เห็นสังคมแล้วก็ปวดหัว เห็นสังคมแล้วก็ถอดใจ เบื่อหน่าย เหมือนเช่นในช่วง ก่อนที่เราจะมีปัญหา ของรัฐประหาร สังคมไทยนั้น ขัดแย้งกันตลอดเลย ทุกคนนั้นพูดแต่เรื่องมีปัญหา แต่ทุกคนนั้น ไม่แก้ปัญหาฉะนั้นสรุปก็คือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ใดๆนะครับแต่การถกเถียงกัน การที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหานั่นคือทางออกของสังคมและก็การร่วมมือ ของประเทศนั่นเองครับ
ตกลงที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้เขาต้องการคะแนนมากกว่ากันทะเลาะกับจีน
แน่นอนเลย ใช่
ไม่สิ้นสุดเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าคนอเมริกันสำรวจมาแล้ว
เขาเขายังคิด
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่ชอบจีนเอ้าพูดยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นทรัมป์ยังคิดตัวเองว่าเขาทำถูกดำเนินนโยบายถูก
เออ เออ
เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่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 น่าตกใจมากเพราะเราเห็นว่าถ้าคุณอ่านบทความหรือหนังสือที่เขียนโดยนักวิชาการนะฮะ
เออ ครับ
เขาจะคัดค้านหมด
เออ
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะฮะเราเห็นว่า เอ่อเอ่อผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลไพรซ์ของอเมริกานะสิบกว่าคนออกมาคัดค้าน
เออ เออ
นโยบายของทรัมป์
ไม่เห็นด้วยกับทำอืม
ไม่เห็นด้วย
อืม
บอกคุณดำเนินนโยบายผิดนะยิ่งในปัจจุบันยิ่งชัดเจนนะฮะ
เออ
ว่านักวิชาการเกือบจะทุกคนและเรียกร้องให้ทรัมป์ยอมรับความจริง
เออ
ว่าอเมริกาไม่ได้เป็นเจ้าโลกอีก
มันต้องอยู่ร่วมกับทั้งโลก
อเมริกาไม่ได้เป็นเจ้าโลกต่อไปอีกแล้ว
อืม ต้องอยู่ร่วมกับชาวโลกด้วยอืม
เพราะฉะนั้นควรจะยอมรับระบบหลายขั้วอำนาจ
อืม
นะฮะมีมหาอำนาจหลายๆมหาอำนาจแล้วก็ร่วมมือกันถ้าอย่างนี้มันก็จะมีสันติ
อืมอืม ครับ ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าคุณฝืนไปแล้วเนี่ยคุณเขาไม่แน่ใจว่าอเมริกาจะชนะหรือเปล่า
เออ
แล้วมันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นที่จะเสียหายทั้งหมด
เออ เพื่อก่อให้ชาวโลกไม่ไว้ใจอเมริกามากขึ้น
ใช่ ใช่
และทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
นะจากพฤติกรรมที่เขาทำมาเนี่ยอืม
นะฮะ ใช่เพราะเราเห็นว่าทรัมป์เนี่ยถอนตัวจากองค์องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศหลายหลายองค์กรเลยและจะทำให้
อืม
นะฮะอเมริกาเนี่ยเสียชื่อเสียง
ครับ
เราจะไม่ยอมรับอีกนะฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยชื่อเสียงของอเมริกาเนี่ยที่เคยบอกว่า อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีความปรารถนาดีอเมริกาต้องการช่วยประเทศต่างๆ
อืม
ให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยแต่ทรัมป์นี่ทำตรงกันข้ามหมดเลยนะปิดประเทศกีดกันทางการค้า
อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็หันไปใช้นโยบายอะไร
แทรกแซง
แทรกแซงประเทศต่างๆเนี่ย
อืมอืม
คุณไม่ได้เป็นเสรีไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างในอดีตแล้ว
อืม อืม
และล่าสุดเนี่ยยังกีดกันมีปัญหากับคนผิวดำอีกด้วย
อืม
นะฮะอันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยเพราะฉะนั้นค่านิยมของอเมริกา
อืม อืม
ซึ่งผู้นำผู้นำอเมริกันและคนอเมริกันเคยภาคภูมิใจ
อืม
ว่าเราที่ที่ที่เราเจริญมาได้หลังสงครามโลกเพราะเรามีค่านิยม
อืม
ประชาธิปไตยมีหลักคุณธรรมที่เป็นสากล ทำทำลายสิ่งเหล่านี้หมด
อืม
นี่สิครับสิ่งที่ที่ที่น่ากลัว
อันนี้ถ้าพูดจริงถ้าเราทำ benchmark กับจีนนะ
อืม
จะคนคนละตรงข้ามกับจีนเลย จีนจะไม่นโยบายคือไม่ให้แทรกแซงต่างประเทศแต่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเรื่องเรื่อง internal policy นี่เขาจะไม่เข้าไปยุ่งเลย
non interference
นะครับเออ not interfere นะเพราะฉะนั้น
ใช่
มันก็จะต่างกับจีนแต่ว่าจีนสิ่งที่จีนทำคือก็ทำตรงข้ามกันคือใจกว้าง ใช่ไหมครับ
แล้วก็ร่วมมือเน้นการความร่วมมือและเน้นผลประโยชน์ร่วมกัน
ร่วมมือ เออ เออ
นะไม่ใช่จะเอารัดเอาเปรียบอย่างเดียว
ผมว่าวันวันหนึ่งสหรัฐคงจะคิดได้แล้วทำแบบนี้นะผมว่าโลกมันจะสงบนะ
แต่แต่หวังว่าคงจะไม่ใช่เป็นธรรมแน่นอน
อ่าสหรัฐเราบอกสหรัฐสหรัฐ
ใช่ผู้นำสหรัฐนั่นนะครับ
เออ
เราคิดว่าคนใหม่ใช่ใช่
คนต่อไป นะ แม้ว่าจะไม่พอใจจีนที่มาท้าทายเรื่องของ ฐานะของประเทศหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศก็ตามแต่ว่ามันก็จะเป็นจะต้องร่วมมือดีกว่าดีกว่ามาท้ารบกันนะครับอืม
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะผมผมคิดว่าทรัมป์เองเนี่ยแกแกไม่ได้ เป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์มานะฮะถ้า เพราะว่าถ้าคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์นะศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ประเทศศึกษาเมืองจะรู้ดีว่าในอดีตนะครับจีนเคยเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าที่สุดในโลก
ครับ ครับ ครับอืม
นะฮะจีนเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์นักคิดค้นมาก่อนนะฮะแล้วก็เคยร่ำรวย
อืม ก็มีอายุกว่าห้าพันปีนะอาจารย์อืม
ใช่แล้วมีแล้วก็จีนเนี่ยเคยเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมาแล้ว
อืม ครับ
นะแล้วก็ คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยมากมายไม่ใช่ว่าจีนแต่เอาลักขโมยเทคโนโลยีของสหรัฐอย่างที่ทรัมป์เนี่ยเข้าใจ
ครับ อื
นะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
อืม
และที่สำคัญที่สุดนะฮะเราก็จะเห็นนะครับว่า ทุกประเทศโดยเฉพาะมหาอำนาจเนี่ยควรจะร่วมมือกันแทนที่จะขัดแย้งกัน
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าอันนั้นเราจะเป็นผลประโยชน์ก่อประชาชนมากที่สุด
ครับ
นะฮะแล้วทุกคนเห็นว่าการแข่งขันนะฮะโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยนะฮะสหรัฐจะเสียหายมากที่สุดเพราะตอนนี้ภาพพจน์ค่านิยมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืมครับ ตกต่ำหมด
จะเราควรจะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อก่อนยังยกตัวอย่างนะฮะคนอเมริกันเองเนี่ยก็ รวมทั้งหลายนักวิชาการจำนวนมากเลยเคยเชื่อนะครับว่าระบบทุนนิยมของอเมริการะบบประชาธิปไตยเนี่ยดีที่สุดแต่ความสำเร็จของจีนเนี่ย
อืม
มันทำให้เราต้องคิดใหม่ละ
อืมอืม
ว่าแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจไม่ได้มีแต่ทางเดียวแต่มันมีหลายแนวทาง
อืม ครับ
นะฮะแล้วคุณคิดว่าสังคมนิยมที่มันเลวร้ายเอ๊ะการที่คนจีนเนี่ยนะฮะขจัดความยากจนจากประเทศหมด
อืม
ในขณะที่อเมริกาคุณอวดอ้างว่าคุณรวยที่สุดในโลกแต่คุณไม่มีคนจนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณคิดว่าระบบไหนดีกว่า
<laughs> ต้องคิด
ต้องคิดแหละเห็นหรือยังนะฮะเพราะ
หรือว่าต้องต้องมาเรียกว่าต้องมาประยุกต์ใช้
ใช่
ให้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 ทุกให้ระบบมันเรียกว่าตอบ
ใช่
ตอบสิ่งที่เคยเคยบอกสังคมไว้ว่ามันดีกว่า
และที่สำคัญที่สุดเมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาเนี่ยพยายามจะบีบบังคับทุกคนไปแทรกแซงว่าคุณจะต้องทำตามตามอย่างฉันต้องเปลี่ยนระบบอ่าอ่านะฮะต้องอย่างอย่างนี้สิ่งเหล่านั้นเราจะและอเมริกาเขาทำไม่ได้
อืม เออ มัน New World Order เออ
และอเมริกันเองกลับเป็นผู้เสียหาย
เออ
นะฮะ
นะ
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าผู้นำอเมริกาเนี่ยควรจะคิดทบทวนใหม่
ครับ หวังว่าผู้นำอเมริกาคนต่อไปนะฮะ
นะครับ ครับ
อาจจะเป็นโจไบเดนนะฮะที่ต้องต้องคงจะต้อง
ครับครับ
ต้องหยิบเอาความล้มเหลวของ
ของทรัมป์เนี่ยของอเมริกาเนี่ยมาพิจารณาใหม่
อดีตประเด็นไป แล้วแล้วมามามาพิจารณาใหม่แล้วทบทวนนะครับ
ครับ ครับ
ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับดีครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ของท่านอาจารย์สุรชัย ศิริไกร ซึ่ง ทุกครั้งที่พูดเนี่ยเราจะย้อนให้ฟังถึงประวัติศาสตร์เพราะ ประวัติศาสตร์เป็นตัวชี้วัดเป็นตัวบอก ถึงอนาคตถึงความเป็นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับถึงได้ท่านถึงลบปิดท้ายว่าต้องศึกษาประวัติศาสตร์ถึงจะเข้าใจปัจจุบันวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับพระอาจารย์ว.วชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมอย่าลืมดูช่องห้ากดหนึ่งนะครับแต่แน่นอนครับท่านสามารถดูย้อนหลังได้ทุกโอกาสที่ท่านต้องการเข้ามาในแฟนเพจหมุนตามโลกหรือ Merit TV นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube ครับวันนี้ลาไปแล้วครับพร้อมกับท่านศาสตราจารย์ดรสุรชัย ศิริไกรลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
งานจิตรกรรมชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีก็คือภาพนกอินทรี นกอินทรีนั้นมีความหมายในทางธรรมหลายอย่างต่างประการขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นผู้ตีความ แต่ในทัศนะของอาตมาภาพนั้น นกอินทรีอาตมาภาพหมายถึงผู้นำผู้นำคือผู้ที่มีวิสัยทัศน์ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นนกอินทรีนกอินทรีนั้นมีลักษณะของผู้นำแล้วเราจะต้องมองหาลักษณะของผู้นำในตัวนกอินทรีให้พบเช่นบินสูง เห็นได้ไกล และก็มีลักษณะคือความภาคภูมิใจในตัวเองไม่เป็นสองรองใครนี่คือนกอินทรี เช่นเดียวกันนำมาปรับประยุกต์ใช้ในทางธรรมผู้นำที่ดีต้องมีลักษณะสามประการนั่นก็คือต้องมองลึก ต้องนึกไกลและต้องใจกว้าง มองลึกก็คือเวลามองอะไรก็ตามอย่ามองเฉพาะปรากฏการณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าแต่ต้องเรียนรู้ที่จะมองของจริงแล้วเห็นไปถึงความจริงที่อยู่เบื้องหลังด้วยอย่างนี้เรียกว่ามองลึก นึกไกลก็คือ นึกไปถึงอดีตเพื่อเรียนรู้ที่จะ บริหารจัดการว่าในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวอย่างนี้ประวัติศาสตร์อย่างนี้มันก่อให้เกิดอะไรจากนั้นคาดการไปถึงอนาคตว่าถ้าเราทำอย่างนี้อนาคตจะเป็นอย่างไร เรียนรู้จากอดีตคาดการอนาคตจะทำให้เรากำหนดปัจจุบันได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็คือนึกไกลและใจกว้างก็คือเมื่อเราทำงานมีลูกน้องเก่งมีลูกน้องดีอย่าอิจฉาลูกน้องต้องมีจิตใจที่กว้างขวางพยายามสร้างคนเก่งพยายามสร้างคนดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเห็นใครเก่งเห็นใครดีต้องส่งเสริมเขาอย่าไปทำลายเขาเหมือนปราชญ์คนหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าผู้นำที่ดีนั้นต้องสร้างผู้นำเพิ่มเติม ส่วนผู้นำที่ไม่ดีนั้น จะสร้างแต่ผู้ตามเท่านั้นเอาไว้ตามหลังตัวเองฉะนั้นถ้าใครก็ตามอยากจะเป็นผู้นำเหมือนนกอินทรีต้องถือคติว่าผู้นำที่ดีต้องมองลึก นึกไกลและใจกว้าง
โครงการ Floating Solar ถือเป็นโครงการแรกของประเทศไทย ที่มีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำในทะเล ที่เป็นพลังงานสะอาดด้วยการยึดโยงแผงและทุ่นลอยน้ำที่มีความแข็งแรง ด้วยการพัฒนานวัตกรรมเม็ดพลาสติกที่มีชื่อว่า InnoPlus เอช ดี แปดสองศูนย์ศูนย์ บี ซึ่งเป็นทุ่นลอยน้ำที่เพิ่มสารต้านการยึดเกาะและลดการสะสมของเพรียงทะเล ที่มีความปลอดภัยกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อม และจากการที่ทำการทดลองใช้กับบริษัท พี ที ที Tank Terminal จำกัด สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้กว่าปีละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ปีละ สิบ ตัน ยังไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม พลังงานแสงอาทิตย์แบบ Floating Solar นี้ยังสามารถตอบโจทย์ พลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจร ทั้งในรูปแบบ Private พี พี เอ ลูกค้าลงทุน หรือ อี พี ซี เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำทางธุรกิจ Floating Solar อีกด้วย ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีพิธีเปิดโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้า จากพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำ Floating Solar ในพื้นที่บริษัทแท้งเทอร์มินอลจำกัด อำเภอมาบตาพุด จังหวัดระยอง และได้นำไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปใช้ภายในสำนักงานเพื่อเป็นต้นแบบการศึกษาโมเดล ภายในงานคุณวิทยวัฒน์สวัสดิ์ชูโต ประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและวิศวกรรม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และคุณปฏิภาณสุคนธมาน ผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและผู้ร่วมงาน
ครับโครงการ floating solar เนี่ยมันเป็นโครงการแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่เราจะได้ renewable นะฮะได้ความกรีนของพลังงานไฟฟ้า ที่ทางปตท.กรุ๊ปกลุ่มปตท.เองเนี่ย เรา ทำตามดำเนินตามนโยบายของของกรุ๊ปเราแล้วก็ของประเทศ เป็นโครงการที่ร่วมกันในหลายๆบริษัท flagship ด้วยกันนะครับก็มี จี พี เอส ซี นะครับ มี จี ซี นะครับที่ทำทุ่นให้ แล้วก็ ซี เอช พี พี นะครับเป็นบริษัทในเครือของ จี พี เอส ซี ที่เป็นผู้ผลิต โซล่าแล้วก็แล้วก็เอามาติดตั้งบนทะเลครับ